เลยยังไม่ได้ใช้ เนี่ยทำไมไม่ตายเนี่ยฮะทีมแมวเนี่ย เจ็บแล้วสิ เจ็บแล้วสิ อืม ทางนี้เตะแมวได้เอก
อือฮึ
อืม เตะ โคตรโหดเลย
เจ้าข้าแมวกันเด้อ
แล้วมันเท่ากับล่าเป็น monster ตัวเล็กเลยแหละ
เออ มันคือ This is a monster
มันสุ่มอ่อนได้ดอก300มันเคยได้มาครั้งหนึ่งได้มาอันเดียวแต่ว่าไม่รู้ว่ามันใช้แล้วมันหมดหรือเปล่ามันน่าจะหมดอะของดีขนาดนั้น
เออขึ้นมันโดดขึ้นตรงนี้ได้มั้ง
แต่เราจะอ๋อมันอยู่นี่ ลืมถาม เพราะว่ามัน frame rate มันตกจริงนะ
<laughs>
เราพอเล่นได้อยู่มั้ง
ขนาดนี้ก็แบบ เห็นมันตกก็เลยแบบปรับอะไรลดไปบ้างนะเนี่ย ก็มันยังมีร่วงอยู่
ไม่ได้ปรับอะไรเลย อืม อ๋อนี่
เห็นมันทีไรก็นึกว่ามันเป็นรูปปั้นทุกทีเลย
เลยแล้วนี่ป่ะเดินเลย
อย่า
มันเป็นประเภทของแมว
เออ
อ๋อฮะ
จะทำอะไรจะทำอะไร ไม่ค่อยได้สู้ทีนี้
ตาแรงนึกว่าจะชน
อือหือ ว้า
กดยืนกินยาสบายใจพี่
อือหือหลบ เอ้าไม่โดน เอ้าเหวี่ยงนึกว่าจะโดนบ้างไม่โดนเลยเว้ย อือหือหลบยังไงให้โดนลม
โอ้นึกว่าจะโดนโอ้หลบทัน อืมขอบคุณมากๆไอ้ลิงไอ้ที่ตะเล็กมา
ฮะ มาไวยังว่าแบบบางทีชอบแบบเพิ่งจะเริ่มตีมันเองมาแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออไปตีไป
อ่ะขี่
อ้าวบูชาล้มแล้วงั้น
เอาให้ทีเล็กล้มตามด้วยนะ จะได้ขี่อีกตัวหนึ่ง
โอ้
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
แม่งบินบินสูงด้วย
ไม่โดนเลย
เฮ้ยมันไม่โดนเนี่ย เออปล่อยยังไงเนี่ย
เออเอา <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ อือหือ
อืม
ขอตีสักทีดิ อื้อหือหน้าแหก
แต่ลืมไปว่าเราควรจะให้กูชามันล้มใช่ไหม
ก็ใช่ไง
ลืม
อื้อหือโอ้โห
เราหนีไปละ
เราก็ต้องรีบไปแล้วก่อนที่นี่มันจะ ลุกตาม
ใจเย็นๆแต่ถ้ามันลุก
แล้วไอ้นี่
ไม่น่าตีมั้งพอติดเยือกแข็งอยู่ใช่ไหม
ไม่น่าตีก็ลองยืนอยู่กับมันดูสิ <laughs> อ๋อ ถ้าเกิดดีถ้ามัน
สวัสดีครับเฟกวันตัวปลอม
<laughs>
เอาเดี๋ยวมันไปไหนแล้วอะอ๋อไอ้นน คือภาคมอนฮันภาคนี้ทำไมมันทำให้ทิศมันหลงได้ง่ายจังวะ ภาค World รู้สึกว่ามันจะเป็นแผนที่ซูมใกล้ๆใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
มันก็ซูมกดถ้าจะซูมก็กด on อะไรนะ control ค้างก็ซูมแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไงมันหมายถึงแบบว่า setting เริ่มแรกของมัน
อ๋อ
เพราะว่าจำไม่ได้ว่าภาคเก่าแผนที่มันเป็นยังไงวะลืม
เย้ย
เดินสบายใจเลยโอ้โห เสียงกรี๊ดอย่างดัง
เฮ้ยสีม่วงกำลังวิ่งไป แต่ไม่น่าจะตีกัน
ถ้าล้มตอนนี้ก็น่าจะเป็น
จะตีกันหรือเปล่าไม่รู้อ้าว
ตีมันก็ตีอยู่นะ
ถ้าไปหาจะเป็นทบวอลหรือเปล่า
นั่นไง
อ้าว
ไม่โทบนั่นไงคีสิงได้ไปดิ
ไลวะมาเลยครับ ไคจูปะทะ
ไปตีมันเอาให้ร่วง ใส่มันเข้าไป
เออเออ
เออ อืม
มันไม่ให้ตีแล้วอะ <laughs> เลยต้องไปดิด <laughs> หลอดยังไม่หมดก็เลยแบบจะ
ทำไมมันไม่มีปุ่มหลบอ่ะ ขอหาหน่อยแล้วกัน
เก็บเก็บ เออ
ลุกทำไมเล่า
เอ้ย เย้ย
เออ
ปลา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 ขอยืนรับบัฟแป๊บหนึ่ง
จะทำไรอยานะ เออ
เฮ้ยมีกาดกลัวอะไรเรา
คุณดูเลือดด้วย
<laughs>
มีการกลัวอะไรดูเลือดด้วย
โอ้ย
ปกติก็ไม่โดน
โอ้ย
อีเออ
อาวุธสเปงไปหลายรอบแล้วถึงจะอะไรนะแบบสีอาวุธมันจะสูงเหอะแต่แบบอย่างพอมันยิ่งสูงสีก็แค่อะไรหลอดข้อมันก็ติดเดียวเองไงนึกออกปะ
ช่วยใส่ skill เนี่ย
อ๋อถ้าอยากแบบหลอดก็ใหญ่ๆต้องใส่ skill อีกทีหนึ่งอ่ะ
มันจะมี skill ที่ทำให้เวลาเราตี monster อะไอ sharpness ของอาวุธมันจะลดช้าลง
อ๋ออ๋ออ๋อเหมือนเคยอ่านเหมือนอ่านเห็นอยู่เนี่ย หา gem ใส่ <laughs> เหมือนอ่านเจออยู่
อืม เอาไม่ขาดขาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยลมลม เห็นลมที่
ทำไมพายุภาคนี้มันดูเป็นการ์ตูนการ์ตูน
แต่เราเห็นทีไรนึกถึงไอ้หนังไอ้พายุหมุนนั่นนะ
มันเหมือนมันมีเอฟเฟกต์กับการ์ตูนไงภาค World มันไม่มีไง
เออ
ภาค World มันดูเป็นพายุไต้ฝุ่นเลยอะ
ก็ตามธีมไง
ผมแต่มันก็มองยากจริงภาค World แบบว่าโดนด้วยเหรอ หลายรอบมากที่แบบโดนดูดเข้าไป ปลูกกำลังปลูกอะไรเนี่ย
เอาไปทางไหนวะทางนู้น
แล้วมีตัวจิ้งเหลนบิน ตัดหาง
เออ เฮ้ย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  มองยากเลยเออ
เอา หลังมาของพายุ ตกตูดสูงยังตัดหางไม่ได้เนี่ย
ตีหน้า เอา เอาล่วง
เอาล้มเฉยดีเลย
ล่วงได้ไงงง
ไม่รู้ไม่รู้ เอาตัดหางก่อน
เฮ้ยล้มอีกรอบ
เอาล้มอีกรอบอะไรศูนย์ไม่ดี อืมยังไม่ขาด
โหบอสต้องใส่พลังนี้ด้วยตอนชาร์จแล้วจะตีอะ explosion <laughs> เพื่อหางจะขาด
มันกำลังหาท่าระเบิดมาใช่ไหม
ต้องเอาต่อให้มันหลับเนี่ยแล้วเอาถังระเบิดวางให้แล้วค่อย explosion ใช่ไหม <laughs> นี่แหละระเบิดกับปัตตา
อืม เอาทำไม
น่าจะไอ้นี่บางทีจากที่เราเห็นบางทีแบบเราเหวี่ยงอาวุธไงแล้วแบบมันไปตีหน้าแบบจังหวะพอดีไง <laughs> หน้าสะเทือน
หาสเปน
เออ
อืม
ก็เหมือนอารมณ์แบบในคลิปที่เห็นแบบค้อนแบบกำลังเหวี่ยงหมุนๆนะอารมณ์นั้นน่ะแล้วมันโดนหน้าพอดี เฮ้ย ดีนะไม่โดน
เองแล้วใช่ไหมเฮ้ย <chuckles> เล็งเองแล้วเปลี่ยนเป้าหมายไวมาก
เฮ้ย ตีหน้าไปทีเดียว
มันเล็งกูอีกแล้ว
ไอตอนวิ่งกระโดดก็วิ่งไปสิไม่ต้องลากไปด้วย
เออ อื้อหือเล็ง
โอ้หน้าสะเทือน
ต่อเนื่อง เอาเล็งมาเล็งมาอยู่
โอ้ย
มาดิตีมาดิตีมาดิ อืม
เฮ้ยมาแล้ว
อืมเกือบโดนโฉบ
โดนเต็มๆเลยไม่มีที่
เอาหายไปไหน
สีม่วงอยู่แถวนี้เหรอ
ผิด เอ้ย อ้าว
เอาไงเอาไงเอาไง เพราะถ้าอยู่ไกลๆมันจะชอบกระโดดเข้ามาไง
อืม
เอาเปลี่ยนที่อะ
เป็นที่แล้วล่ะ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เหมือนยังไม่ได้ทำอะไรมากเลย
ก็เราก็ไม่ได้ทำอะไรจริงๆอะเพราะว่าจะดู moveset มันไงว่ามันมีท่าอะไรบ้าง
ไม่รู้เราก็เหวี่ยงอย่างเดียวเลยไง
แต่ภาคนี้รู้สึกว่าพอมัน buff ลมรอบตัว
เราไม่มีสถานะลมโดนลมไง
มันไม่ได้ มันไม่มีสถานะแบบ double action เหมือนภาค <unintelligible>
เออ โอ้ย โอ้ย เป็นมังกรลม แม่งตัวหลังๆนี่แม่งมีสองธาตุในตัวด้วย
เป็นมังกรลมที่มีธาตุมังกรอยู่
ทำไมเราไม่ติดสถานะลมอ่ะ <laughs> ติดบินได้
อืม
เฮ้
แล้วดาบลมเราไม่มีอะมีสถานะแบบว่า
ย เฮ้ยหลบข้างดีกว่า
เรียกว่าอะไรนะ ยังไม่มี
ตีหน้าหน่อย
ยังไม่มี
อือหือ เออ
เองได้เอา break part มาป่ะ
ฮะเออ
ได้เอา break part มาไหม skill
อ่ะอยู่ตลอด
เพราะว่ายังไม่มีส่วนไหนแตกไงแต่ว่าไอ้ Kushala มันตัวแข็งจริง
ก็ใช่ตัวมันหนาจริง เฮ้ยลมลมเฮ้ยหลบไงดีวะเนี่ย ฮะเอาเอาติดพิษกับติดพิษจากใครวะ
แต่พิษไม่รู้แต่ที่แน่ มันติดพิษซะแล้ว
โดนมันตบอีก
โดนทีละ14ฮิต ถือว่าเจ็บนะถือว่าเจ็บอยู่
เอ้าไม่โดน
นั่น
โดดมาพอดี
เอาล้มหมดละล้มหมดละ
ไม่หมด โดนอีก อยู่เฉยๆ ขี้เกียจวิ่งตามแล้ว
โดนปีก ล้มหมดไปเนี่ย
บึ้ม 555
เฮ้ย จริงไม่ได้กันเลย อืม
ลมน่าจะมาแล้วล่ะ
ได้ตั้งนาน
ตีตูด ดี
เยี่ยม
สบายใจแล้ว เออ
นี่สบายใจ
ลงไปนอนเลยดิ
เอาได้บัฟแมว
ไอ้ลูกกลมๆแมวเราเปลี่ยนแมวไงมันก็อ๋อฮิวอีกอันนึงก็คือไอ้ลูกฟองกลมนั่นแหละ
ฟอง
ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ฟองฮิว ฟองดู
เอ้ากำลังจะหนีคำรามใส่
มันคงจะบอกจะไปไหน
ตีหรือเปล่าตี
เอออย่ากรีดบ่อยสิเอาไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ เออ
เอาใหญ่แล้ว เอาจริงแล้วเอก
ดิน เนี่ยนอนอยู่
มันเอาจริงแล้วเอก วิ่งมาแล้วคือโอ้โหโดนระเบิดงงเอาแล้วเอกเฉย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามองอย่างนั้น
อะไรวะ ไม่สนใจ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
โอ้โหเต็มเต็มกระสุนวงจักร
โดนหัวนอน
นอนไปก่อนขอฮิวแป๊บ ตายไม่คุ้มกัน
จี้ที่หัว
เอาลงไปที่หัว
บึ้มไป555แล้วก็โดนพายุไปทีนึง
ปีขาแล้วนี่แหละเอาโดนพิษเลย
ปีกแตก <laughs> เป็นไงพาร์ทเบรกสมใจไปบอส
โอ้ปีกแตกแล้วแตกคู่เลยเหรอ เหลือหัวของหัว
<laughs> มันยกหัวสูงตลอดเลยต้องให้แม่งนอน
ต้องทำให้มันลงตีขามันบ่อยๆ
หนาวไหมเพื่อน
ไม่ทันแล้วขอขุดดาบ
เฮ้ยเอาเพิ่งได้ห่างเป็นครั้งแรกอันนี้
โอ้เอกไล่ไงดี
โอ้โหถ้าที่เล่นมาคือเจอครั้งเดียวผ่าน quest ปุ๊บก็ผ่านไปเลย <laughs> ไม่ได้ล่ามันต่อ
มีเสียงเอเลี่ยนเกิดขึ้น จะหลุดไหมเนี่ย
เมื่อกี้อยู่ดีเฟรมมันร่วง
อ๋ออยู่นี่เองไม่ได้ไปไหนไกล
แต่ปัญหาคืออีกตัวหนึ่งอะดิ มันไม่ตีกันแล้วด้วยเฮ้ยหรือตี มันไป เฮ้ยมันตีกันปล่อยมันตีก่อน
ไอ้ตัวเล็ก เอา ตีแล้วตีแล้วมันล้มแล้ว
เอาล้มเลยเหรอ โอ้ซึม
เออกระโดดกระโดดมาควิด
กระโดดมาขวิดถึงด้วย
แล้วมึงเออขอบคุณผมมากวนมันนี่เลยเอา
ตีไปเลย
เออ
เน้นตีไปเลย เผื่อมีอะไรหลุดอีก
อืมชนเขาให้ อืม ตีเขาให้ มันจะเห็นมาแล้วแต่รอก่อน อืม อันติเมต แล้วมาสู้กันที่แคบๆ
<laughs> ตีหน้าที
เอกอย่าเพิ่งเข้าไปเราจะวางพิษเราวางพิษเอง
เฮ้ย
ถอยเอกถอย
<laughs> ถอยแล้วถอยแล้วโดนไปนะ มันบินพอดีอ่ะ
โดนมั้ง
ย้ายที่ด้วยต้องรีบไปแล้ว <laughs> เพราะไอ้คนนั้น นึกว่าจะอยู่ตีต่อตกใจหมด ไปทางไหนวะไปทางนี้แล้วกัน
แล้วมันมีชิ้นส่วนอะไรหล่นไหมเนี่ยไม่ได้เช็คเลย
ข้างบนเราไม่เห็นว่ามีเพราะตอนที่เจอรอบแรกมันหล่นไปหลายชิ้นอยู่
อ๋อไม่มี หรืออาจจะมีแต่แมวเก็บไปแล้ว เดี๋ยวเรามีไอ้นี่เรามีหอยทากคิวสองอันไม่ต้องห่วงเลย
พลังแห่งหอยทาก
เอ้ยเอาสกังมาด้วย
เฮ้ย
อยากโดนกระทืบ
อยากโดนกระทืบใช่ไหม
เออ
ถือ
เราว่าต้องไปเอา skill ไวบักนี้เลยใช้บ่อยเหลือเกิน
อ้าว มีเพื่อนจอยเข้ามา
มีผู้โชคดี ผู้หลงทางเข้ามา ตีไปเลยเพื่อนเขาขุดกระดูกกัน เอาแล้วสิ่งก็อยู่ตรงนี้ อะไรเนี่ย
เอาไง <laughs> อารมณ์แบบ
แล้วมันเล็งอะไรอยู่อ่ะ
เอาเฮ้ย วิ่งไปไหนอะ เอาวอกันซะงั้นเออดี
เอา เอาเทิร์นวอลโอ้โห
โอ้ยวอมีเก้าอี้ไหมดูหนังฟอร์มยักษ์
นานๆทีจะได้เห็น ไม่มีว่ะ
เฮ้ยแล้วไม่มาลงตรงนี้
เอ้า ตกลงใครชนะเนี่ยเอ้าสิงแพ้พี่สิงแพ้เอ้าขี่เลย
<laughs> นี่มัน โห นี่มันสี่นี่ยิ่ง
เอก ไม่นะมันดูมันต้องไป
นี่มันยิ่งกว่าสี่ดีอีกยืนอยู่เฉยๆยังจะโดนอีก
เอกเลือกเก้าอี้ผิดอ่ะ
เออ
เอาล้มมาเหรอ
อ่าฮะ เดี๋ยว
เอากดตีสิทำไมไม่ตีวะเออมันตั้งนาน
ได้ อารมณ์แบบได้คลิปช็อตแล้วแม่ง ยืนนั่งดูหนัง 4D อยู่ดีๆ
เออมันก็หนีไป อะไรวะ
<laughs> เราต้องหนีแล้ว
ไม่ได้ตีมัน
เพราะว่าไอ้สิ่งม่วงมันอาจจะไม่หนีแล้วไงอ๋อเพื่อนไปตีสิ่งม่วงโอเคตามสบายเลยเพื่อน
หมด อะไรอ่ะเอาแล้วมาสองคนนั้นหมดแหละ
เออรู้ว่ามาคนเดียวนะ <laughs> แต่คนที่สองมาตอนไหน
เออ
ไปทางไหนดีวะ
เมื่อกี้มันเห็นปกผิดปะวะ
เฮ้ย อยู่ไหนวะอ๋อนี่
อ๋อไม่ใช่
เอ้ย กินเนื้อก่อน stamina มันหายไปเยอะเลย
ก็ตอนนี้เอกจะ warp กลับแคมป์มากินข้าวก็ได้นะเพราะว่าข้าวมันหมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรเนื้อเออเนื้อเพิ่งกิน รอบสุดท้ายไปไม่เป็นไรหรอก โอ้โห
วางกินไว้ตรงนี้เผื่อแกใช้
เวียงเวียง
หน้ายังไม่แตกเลย
อื้อหือ เฮ้ยมังกรอีกรอบปะเนี่ยอื้อหือ
ตีหน้า ตีหน้า อืม
เฮ้ยโดนตบหน้า อือ อุ้ยเกือบโดนซ้ำ
ไม่แตกหู
โอ้โห ปลาปลา
เอกมันจะรับแล้ว ไม่หัวแตกแล้วเอก
เราอยากออกหัวแหกแล้วฮะ
เล็บมัน อืม
เราย้ายไปตรงนั้นไม่ทันแล้ว
เหลือเท้ามันเหลือเล็บเท้ามันตัดเล็บมัน ตัดเล็บมัน
ฮะ เฮ้ยมันจะตายแล้วด้วย
อืม เดียว
เนื้อ เวียงเวียงเวียงเออ
ตีไม่ติด เก่ง เออ รีบนอนดีๆเร็วๆดิจะได้แบบ
เออ
ประเด็นคือคนที่เข้ามาใหม่นี่คือแบบสบายนะเพราะว่าเราทำเลือดไป เยอะพอควร
พอควรนะ
ในเอกตรงส่วนคอเนี่ยได้ของดีเยอะเลย
ใช่เหรอเอาลูกกระเดือกออกมา
ได้ดิ เออ
เฮ้ย ของดีจริงอะเราต้องนี่มุดเข้าไปดูข้างใน
ชกหน้ามันชกหน้ามัน อืม
กะทันไหมเนี่ยเออทัน <laughs>
มันต้องอยู่กลางอากาศเลยใช่ไหม
ใช่ต้องแบบต้องโหนน่ะ ถ้าเกิดหล่นมากลางอากาศไม่นับ
โอ้